สวัสดีครับ คลิปนี้อัปเดตนะครับ ลูกปลานะครับ สวัสดีจะไลฟ์สดนะครับ สัญญาณไม่ดี สัญญาณมีกระขาดขาดหายหายคนดูก็ไม่มีนะครับ ก็เลย ทำเป็นวิดีโอเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ใครเข้ามาชมก็ตามนี้ครับ ตามที่บอกในคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกปลารวมปลาหมอสีนะครับ ลูกปลารวมปลาหมอสี ตอนนี้ก็ผมก็ทำส่งอยู่นะครับ ส่งเรื่อยๆลูกค้ามีนะครับ ลูกค้ามีอยู่แล้ว เจ้าประจำก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเวลาผมขายลูกปลา ลูกปลารวมเนี่ย ผมจะ ลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะบอกไซส์นะครับ ไปเรื่อยๆ ถ้าใครจะใช้ก็ทักมานะครับ ผมไม่มีอภิสิทธิ์นะครับ ไม่ได้บอกใครว่าเออ คนนี้ต้องมาก่อน คนนั้นต้องมาก่อนนะครับ เหมือนแบบว่าชุดนี้ไว้คนนี้ ชุดนั้นไว้คนนี้ไม่มีนะครับ มีแต่ว่าถ้าผมเก็บเนี่ยหมายถึงว่าลูกค้าจบนะครับ ลูกค้าจบถึงเก็บนะครับ คำว่ามาก่อนได้ก่อนนี่หมายถึงว่าใครปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน ปิดยอดก่อน ปิดยอดจำนวนชุดนี้ชุดนี้นะครับ ยกไป คนนั้นคือได้ไป เป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีว่ากักไอ้คนนี้มาเอารอรอคนนู้นคนนี้ไม่มีรอนะครับ พูดง่ายๆว่าจังหวะ ขายปลารวมเนี่ยมันแล้วแต่จังหวะนะครับ จังหวะออเดอร์ใคร บางทีบางคนมาพร้อมกันนะครับ ก็มีนะครับ สามสี่เจ้าประดังมาทีเดียวพร้อมกันนะครับ แต่คนที่วินาทีแรกก่อนนะครับ ที่บอกจบวิธีวินาทีแรกก่อน คนนั้นคือได้ไปนะครับ มันแล้วแต่รอบครับ มันไม่แน่นอนครับ ราคามันไม่ได้ไม่ได้แพงมากครับ เวลาขายผมมาขายไซส์ใบมะขามนะครับ ใบมะขามคือใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้ใกล้แล้วครับ ชุดนี้นะประมาณห้าวัน สี่ห้าวันนี่ก็ถึงแล้วครับ เพราะว่าปลามันโตวันต่อวันนะครับ ทุกวันมันโตทุกวัน มันไม่ได้ไม่ได้ดองนะครับ ปลาอัดตลอด เลี้ยงดีครับ เลี้ยงดีอัดตลอด กินอาหารก็กินดีนะครับ อยู่ดี อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กชุดต่อไปยังเล็กอยู่นะครับ แต่รุ่นนี้มีอีกนะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ เอาแค่ชุดนี้ก่อนแล้วกันครับ ชุดนี้ที่เป็นชุดกลางๆนี่นะครับ ชุดที่นับล่าสุดนี่ก็ สองพันเก้าร้อย ตัว สองพันเก้าร้อย ตัวเนี่ย ก็ตียกนะครับ เวลามันขายมันขายยก เพราะลูกค้าออเดอร์ใหญ่ๆเนี่ย เขาไม่ได้มานั่งแบ่งครับ ร้อยตัว สามร้อยตัว เวลาส่ง ออเดอร์มาเป็นพันนะครับ เป็นพันๆตัว แต่ในช่วงจังหวะบางทีผมพ่อแม่ปลามันไม่พร้อมนะครับ มันก็มีออกไปบ้างน้อยๆนะครับ หลักร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง มันตีตีติดน้อยก็คือไปน้อย พูดง่ายๆนะครับ ถ้าติดเยอะก็ไปเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้มีของตลอดนะครับ เรื่อยๆ ก็จะมีชุดนี้ครับ สองพันเก้าร้อย ตัวนะครับ ไซส์ใบมะขามเนี่ยผมขายอยู่ตัว สิบบาทนะครับ สิบบาทนี่คือราคาส่งนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ราคาปลีก ก็มีต่ออีกคอกหนึ่งนะครับ คอกนี้อีก ก็มีต่อเรื่อยๆนะครับ แล้วมีดิ้นอีก คอกนี้ก็ดิ้นใกล้บิน คอกนี้ต้องรอดูก่อนนะครับ เราเป็น ยังไม่บิน มันยังไม่บินน้ำ มันยังไม่แน่นอนนะครับ ต้องรอให้มันบินน้ำ เพราะปลาเดี๋ยวบางทีดิ้นๆอยู่เงี้ย บางทีมันร่วงก็มีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับ ตู้ผมน้อยนะครับ ผมก็เลยทำแบบเน้นๆนะครับ เน้นๆคือทำงานไวนะครับ ทำงานไว ทำงานตลอดทุกวันนะครับ ตู้คุณน้อยจริง แต่คุณไม่ใช่ว่าเออคุณทำปุ๊บแล้วแม่งล่อไปนะอาทิตย์กว่า มานั่งเปลี่ยนน้ำทีเดือนกว่าปล่อยปลาทิ้งเลยละทิ้งไม่ใช่นะครับ ตู้ยิ่งน้อยคุณยิ่งทำงานต้องไวนะครับ ทำงานคุณคิดต้องไว ต้องตัดสินใจไวๆนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย ต้องเคลียร์งานให้ได้นะครับ คุณดูแล้วกันครับปลาเนี่ย ถ้าไปดูคลิปเก่าจะเห็นนะครับ ตรงเนี้ยตู้ว่างบ้างไม่ว่างบ้างปลาสลับที่ตลอดนะครับ ปลามันจะอยู่สลับที่กันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะต้องล้างนะครับล้างเปลี่ยน ตอนนี้จะขยี้นะครับ ขยี้พวกลูกปลาอยู่ ขยี้งานเรื่องลูกปลาอยู่ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนวันวันทุกวันนะครับ วันต่อวันเลย นะครับ เพื่อดันไซส์นะครับ ดันไซส์ปลา แล้วก็สุขภาพปลาด้วย ปลามันจะได้ไม่ตายนะครับ ตู้ยังเล็กคุณต้องรีบรีบเปลี่ยนน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันเสียเสียง่ายนะครับ เพราะว่าปลามันเยอะ มันหลายตัว ไม่เหมือนตู้ใหญ่ๆ คุณใช้ตู้เล็กคุณก็ต้องปรับปรับปลาให้เข้ากับตู้เล็กนะครับ อย่างเงี้ยต้องได้รอบแล้วนะครับ ก็ต้องขึ้นไปเปลี่ยน วันสองวันเนี้ย แต่เงี้ยมันทิ้งทิ้งไว้ก่อนได้นะครับ เพราะพ่อแม่ปลามันอยู่เดี่ยว ก็ต้องเน้นต้องเรียงลำดับความสำคัญครับของปลานะครับ เวลาทำงาน ถ้ามีตู้น้อยนะครับ ในกรณีที่คนมีตู้น้อยๆ เคยบอกไปแล้วครับว่าผมเคยมียี่สิบชุดนะครับ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่สิบ ร่างกายนะครับโดยร่างกายแล้วก็พื้นที่นะครับ ในบ้าน ตรงนู้นยังว่างอยู่ข้างหลัง ช่วงนี้ยังว่าง อาจจะเติมนะครับ อาจจะเติมเดี๋ยวรอดูก่อน รอดูสถานการณ์ของว่าตัวเองไหวไหมนะครับสำคัญเลยสำคัญอันดับหนึ่งเลยคือตัวเองนะครับ ร่างกายตัวเอง มันทำมาปลามาจะยี่สิบปีนะครับ มันจะยี่สิบแล้วแหละ สี่ห้านับเอาครับ คนรู้จักผมสองปีแม่งรู้เรื่องผมทุกอย่างเลย เก่งเหลือเกิน ไม่อยากจะพูด เวลาเก็บปลานะครับผมจะเก็บประมาณนี้นะครับ บางทีบางข้อผมส่งไปแล้วเนี่ยมันจะมีเศษปลาเศษปลาหมายถึงว่าไอ้ปลาเล็กๆหลอดๆผมเคยถ่ายลงคลิปให้ดูแล้วครับว่าเล็กๆหลอดๆเป็นยังไงมันเป็นแบบ ปลาที่มันคัดผมคัดทิ้งนะครับ มันเล็กมันเล็กเลยอ่ะมันโตไม่ทันเขานะครับผมก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างชุดเนี้ย สิบกว่าตัวเกือบยี่สิบเนี่ยเศษนะครับ แต่จริงๆคอกเนี่ยประมาณ ส่งไปน่าจะประมาณ ห้าร้อยตัวมั้งครับคอกนี้เฉพาะคอกนี้คอกเดียวนะ มันก็มีตัวขึ้นครับ เห็นไหมครับหัวขึ้นแล้วเนี่ย หัวขึ้นมุกโปยนะครับ เป็นปลาแดงนะครับ ถ้าชุดนี้มันไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งสีนะครับ เปอร์เซ็นต์การมุกมุกขึ้นนะครับเนื้อแดงแดงซึมนะครับ ท้ายคอกถ้าท้ายคอกหางหางปลาทิ้งพูดง่ายๆปลาทิ้งเนี่ยครับมันขึ้นอย่างนี้นะครับไอตัวไอตัวบนๆนะครับตัวพวก เกล็ดบนๆตรงหัวคอกเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงคุณเอาไปเนี่ยก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับ ไม่มีขาดทุนแน่นอน ก็เหมือนชุดนี้ครับชุดนี้ขายไป ชุดนี้เป็น เค ซี ดี เก้าสิบห้า นะครับเก้าสิบห้า เก้าสิบห้า ตอนนี้หมดนะครับเพราะว่าข้อสองข้อสองผมก็ขายไปแล้วนะครับแต่บอกเลยอยู่ในไทยนะครับข้อสองแต่ข้อแรกค่อยข้อแรก ข้อแรกไปไปจีนนะครับข้อแรกไปจีน ข้อสองนี่อยู่ไทยข้อสองประมาณเก้าร้อยตัวนะครับ อันนี้คอกแรกคอกแรกผมเก็บไว้ประมาณหลักสิบครับ เวลาผมเก็บไว้นะครับแต่เศษปลานี่ปลาทิ้งนะครับไม่ได้ปลา ไม่ได้ปลาว่าดีๆนะครับ เป็นปลาท้ายๆคอกที่แบบตัวมันเล็กๆเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันโตไม่ทันเขานะครับ มันโตไม่ทันเขาตอนใบมะขามเนี่ยเขาไปกันใบมะขามแล้วไอ้พวกนี้ยังอยู่แบบ ตัวหลอดๆอยู่เลยนะครับตัวดำๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ยผมมาเก็บพวกนี้นะครับมาทำไว้ดู แต่ปลามันเจ๋งจริงมันดีจริงมันต้องมีขึ้นบ้างอ่ะ มันก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยครับ เวลาฟอร์มก็ฟอร์มขายชุดนี้เคยลองลงขายในกระมังนะครับ ถ่ายลงกระมังแล้วแปดตัวแล้วก็แบ่งขายไปตอนแรกลูกค้าลูกค้าเก่ามาเอาไปสองตัวนะครับ แล้วก็เหลืออย่างนี้ แสงมันเยอะครับแสงมันเยอะสะท้อนมองไม่ค่อยเห็นปรับแสงหน่อย อ่า โตมาเนี่ยสามนิ้วนะครับ เนี่ยสภาพนี้คุณขายได้ไหม อันนี้อันนี้จบแล้วนะตัวนี้ตัวนี้เนี่ยคุณมีคนเอา ให้เขาแล้ว ตอนแรกตอนแรกว่าจะไม่ขายแล้ว เพราะว่ามีน้อยชุดนี้ เนี่ยตัวนี้ผมกากบาทตั้งแต่ทีแรกครับเพราะมันเป็นตัวเมียแล้วไม่ขาย ตัวนี้ตัวเมียนะครับไม่ได้ขาย ตอนนี้ว่าจะเก็บแล้วนะครับจะเก็บไปทำเพราะว่าชุดนี้มันไม่ได้ตีต่อ ตอนนี้ยังไม่ได้มีคอกสามนะครับตีแค่สองคอก นี่คือปลารองนะครับ คอกเดียวกันเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลาโตนะครับ ตอนนี้มันเบิ่มมันแค่สามนิ้วนะครับปลาสามนิ้วเดี๋ยวเวลามันโตมามันก็เป็นอีก อีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งหมายถึงว่าพัฒนาการมันเปลี่ยน ของหัวมันขึ้นตามเบอร์ก็เหมือนคนครับ คนสวยไม่สวย ว่ากันไป เราก็ชอบของสวยก่อนใช่ไหม สวยมากสวยน้อยก็ว่ากันไปนะครับ แต่บางคนก็แบบประมาณว่าเออแก่แก่แก่ยิ่งสวย มาช้า มาช้าแต่ดีกว่าอะไรก็มีนะครับ ปลาก็เหมือนกัน อย่างตัวเนี้ยครับ ปลารองๆทั้งนั้นนะครับ ตอนแรกแบ่งขายตัวสามร้อย สามร้อยไม่มีใครเอาครับ สามร้อย ห้าร้อย ตอนนี้ผมไม่ได้แบ่งนะครับเป็นบางตัวนะครับเนี่ยตอนนี้แบ่งแบ่งจริงๆอ่ะสามตัวนี้นะครับที่แบ่ง ผมจับให้ดูที เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าผมไม่มีไมค์นะครับไม่มีไมค์ คลิปนี้จะยาวหน่อย ช้าตอนนี้แหละ ตัวนี้สามร้อยนะครับ ตัวนี้สามร้อยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนี่สี่ร้อยนะครับตัวนี้ระเบิดแน่นะครับรอรอไฟมันหน่อย ตัวนี้สี่ร้อยนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามห้าร้อยนะครับ ถ้าอายุมันเพิ่มขึ้นไซส์มันขยับขึ้นนะครับหัวใหญ่ขึ้นราคาก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ ผมไม่ได้รีบขายนะครับ สไตล์ผมเป็นแบบนี้นะครับว่าผมไม่ได้ทำปลาจำนวนเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าต้องต้องทำ คือพูดง่ายๆแต่ของมันเยอะครับ ของมันเยอะมันก็ถูก ตามกลไกตลาด คุณจะทำยังไงให้ของมันมีราคา คุณก็ต้องคัดตัวให้สวย ตัวไม่ดีเหงือกเหงือกเหงือกยุบอะไรเงี้ยเหงือกยุบปากเบี้ยวตาเล็ก มุกท่วมนะ ขายต้องถูกขายทำไมโยนทิ้งไปดีกว่าไม่ดีกว่าครับ แต่พวกพวกยังเคืองเลย นะครับ ขายขายไปเลยเน้นๆไปเลยครับเน้นๆไปเลย จะหลักหมื่นหลักแสนก็ว่ากันไป ก็ว่าตามสภาพ ผมขายขายปลาตามจุดปัจจุบันนะครับปัจจุบันหน้าตาอย่างนี้ผมขายเท่านี้ก็คือเท่านี้นะครับโตมาก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง โตมาจะขายไม่ขายก็ว่ากันไปนะครับ จะราคาไหนก็แล้วแต่ปลา แล้วแต่หน้าปลา เนี่ยตัวนี้ชุดแบ็คชายแบ็คชายเข้าสี ผมบอกแล้วเนื้อแดงไม่มีนะครับแบ็คชายเนี่ยหาหายาก สองตัวนี้ผมปิดแล้วนะครับปิดแล้วหมายถึงว่าไม่ขายแล้วครับเก็บ เหลือไว้ทำพ่อครับแบ็คชายหมดแล้ว ขายตั้งแต่สามร้อย สามร้อย ห้าร้อยคนหยิบกันไปหยิบกันมาครับสวนไปสวนมา ข้ามไปข้ามมา ไม่มีใครหยิบไปนะครับ ปลาเลี้ยงอยู่ที่เดิมนะครับ พัฒนาการก็เปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆ แบ็คชายนี่มันปลาโต มันมันดันตอนโตนะครับหัว รอเบอร์มันหน่อย เพราะว่ามันมีเลือดเอฟนะครับพวกเพนกวินเนี่ย พวกเพนกวินจะเป็นแบบนี้นะครับ ไคโดวาเคน สายบิ๊กก้องเนี่ย พ่อแม่พ่อปลาเป็นสายบิ๊กก้องครับ ถ้าคุณทำสายบิ๊กก้องเข้าใจด้วยนะครับว่าปลามันต้องรอบางชุดนะครับบางชุดเน้นว่าบางชุด คุณต้องรอต้องเข้าใจมัน เข้าใจปลานะครับ สายเลือดปลาเนี่ย บอกตอนเล็กหัวไม่ใหญ่ไม่แน่นไม่ขึ้นนะครับ คุณไม่รู้ครับว่าสายเขาเป็นยังไงนะครับ อย่างเงี้ยนี่คือแบ็คชายนะครับ เนี่ยตอนเล็กไม่มีอะไร โตมาเปลี่ยน เนี่ย หัวหัวนะครับก็เดินมันก็ดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอหน่อย ที่ต้องเอาปลาพวกนี้มาทำเพราะอะไร เพราะว่ามันเก็บท้องครับมันเก็บท้อง ไอ้คนที่ทำมีท้องระเบิดอยู่นะครับ ไปเก็บสายพี่ก้องได้เลยนะครับผมบอกได้เลยสายพี่ก้อง ทำได้ก้องท่าเสา แต่ก้องที่ขายอาหารปลาครับ คนเดียวกัน แต่ส่วนนี้ก็ปลาพี่ก้องเหมือนกันแต่ไม่รู้ชุดไหนนะครับตัวนี้มีท้อง แต่ออกไม่เยอะตอนนี้ไม่ออกไม่เยอะ เวลาทำปลาพยายามหลบครับอะไรที่มันที่ลูกค้าไม่ต้องการเราก็ต้องหลบ ต้องตีหลบตีถอยออกมานะครับ แต่ลูกค้าไม่ซีเรียส เราก็ทำต่อไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก เพราะบางคนเขาไม่สนใจเรื่องท้องนะครับ ผมก็เห็นเขาส่งกันอยู่กับมาท้อง ท้องออกเขาก็ส่งกันอยู่ ออกมากออกน้อยก็ว่ากันไปครับ แต่ถ้าออกออกมากกันเยอะเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับเวลาโตขึ้นไปเนี่ยปลามันโย้ พอมันโย้เยอะๆปุ๊บมันน่าเกลียดนะครับ ลูกค้าเขาไม่ต้องการ ฟองน้ำหลุด เอางานงอก สบายๆครับวันนี้คุยเรื่อยๆมันจะยาวหน่อยเพราะไลฟ์ไม่ได้นะครับ ถ้าใครสนใจอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ แต่เน้นๆเลยส่วนมากๆส่วนมากเลยคือลูกปลาลูกปลารวมนะครับ ใช้ใบมะขามตัวละสิบบาทชุดนี้มี สองพันเก้าร้อย ตัวนะครับ แต่ตอนนับจริงนี่ไม่แน่นอนนะครับ หรือแค่ตัดก่อนก็ได้ตัดเป็นชุดก่อนก็ได้ ตัดเป็นชุดก็คือหมายถึงว่าชุดนี้ครับชุดนี้ชุดนี้ใหญ่กว่า เนี่ยเวลาแสงมันไม่เข้าแสงมันสะท้อนนะครับ ฟาร์มเปิดอย่างเงี้ยครับเปิดจริงๆนะครับเปิดสว่างเลย อืม ปัญหาฟาร์มเปิดมีแค่ตอนหน้าหนาวครับ หน้าหนาวปลาหัวจะยุบนะครับ ปกติ ปลาอ่อน เนี่ย หลับอีกแล้ว อันนี้จะไข่อีกแล้วแม่ปลานะครับ ไม่ค่อยอยากตีนะครับทำปลาเนี่ยเบื่ออย่างเงี้ย ตีปุ๊บแล้วก็รออย่างเงี้ย แต่เวลาคนอื่นไปตีเอาผมไปนะไปตี ขายดีจังเลย ขายกันเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ผมตีเองปุ๊บนะนิ่ง ไม่ค่อยได้ขายอ่ะ ตีไว้เขาทำ แต่ฟลาวเวอร์นี่มาเหอะไปเรื่อย แลกแลกคลิกแลกคลิกแลกอะไรนะ แลกวอเตอร์ฟิต เอ๊ะ เอาแลกคลิกแลกไฮเกตไอ้ เนี่ยลงแลกแลกคลิกแลกไฮเกตนะครับเนี่ยเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวสองตัว อืม ไอตัวนี้น่าขี้ขาวแดกแล้ว สามตัว แต่ก็ยังฝึกอยู่ไปไล่อาหารสดหาย ต้องให้กินพวกหนอนแดงกับไส้เดือนนะครับจะหาย สามตัวสี่ตัวนี่เนาะ สี่ตัวนี่ ห้าตัวตัวใหญ่นี่ ปลาสภาพดีๆ แลกพริกสองซองกับไฮเกตกบเม็ดจิ๋วถุงสองโลซองหนึ่ง ใครมีก็เอามาแลกนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ test นะครับนี่ยังไม่ได้ test ไอ้นี่ยังไม่ได้ test สองตัวนี่ยังไม่ได้ test สามตัวเนี่ยตัวเล็ก ยังไม่ได้ test ไอ้นี่ test แล้วไม่ติดนะครับ มีติดขี้ขาวหน่อยๆครับไล่ยาว ไอ้นี่เคยมีเชื้อนะครับตัวใหญ่นี่เคยมีเชื้อ แต่ปีนี้ตีไม่ติดเลย ไม่ฉีด อาการดีด้วยตัวนี้ ปลาสั้น เวลาจ่ายลูกนะครับเหล่าเหล่าตัวนี้นะเหล่าตัวนี้ให้ดูนะครับตัวเป็นไง นี่ครับเป็นตัวแรกนี่ครับเหล่ามัน ตีฟลาวเวอร์ก็ประมาณนี้นะครับ เหล่าไอตัวแดงตัวใหญ่เนี่ย ถ้าใครมีก็มาแลกครับ ควิกสองซองควิกเอส ไซส์ห้าร้อยกรัมนะครับ สองซองกับเอ่อไอเกตกบไอจิ๋ว สองโลสองสองโลหนึ่งซอง หนึ่งถุงก็เท่าว่าสามถุงนะครับทั้งหมดสามถุง เอามาแลกไปได้ปลาห้าตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครจะแยกแยกตัวละพันไม่ส่ง ขายปลาแบบนี้นะครับ ชัดเจนบอกรายละเอียดชัดเจนอย่างนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้ว่าไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ที่มีก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ตีวนนะครับตีวนตีวนทำอยู่เรื่อย เพราะปลาในหัวดอก ตอนนี้หัวดอก โดนตัวเมียซัดซะ ดูหัวพอครับอย่าไปดูรายละเอียดมาก พอเวลาส่งลูกเดี๋ยวบางที หัวก็ไม่สำคัญนะครับพ่อปลาหัวใหญ่ไม่สำคัญ มันสำคัญที่สายเลือดนะครับสายเลือดมันดีมันก็เวลาส่งลูกมามันก็จะดีเองนะครับ มันอยู่ที่คนตีด้วยเข้าใจกับปลาหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับปลาอยู่ซอยทวีวัฒนาหนึ่ง ใกล้สนามหลวงสองกทมนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ